พี่แพนคะเหมือนช่วงนี้หายหายไปเลยไปทำอะไรยังไงบ้าง
ช่วงนี้เหรอคะถ่ายละครค่ะ
อา
ก็มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ของช่องโมโนค่ะก็เป็นพีเรียดชื่อเรื่องมหกรรมมนุษย์ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่มาจากบทประพันธ์ด้วยแล้วก็ เป็นคนที่อยู่ใน4สมัย4ยุคอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเรื่องราวของชีวิต ของคุณชมนาทเนี่ยที่ ได้รู้ได้เข้าใจถึงชีวิตของมนุษย์จริงๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็ผ่านมาแบบหลายยุคหลายสมัยก็จะเป็นแบบ period จนมาถึงปัจจุบันค่ะก็ กำลังถ่ายทำอยู่ณตอนนี้ค่ะแล้วก็เรื่องของการทำงานเรื่องของมีพิธีกรชิงช้าสวรรค์ก็ยังมีให้ได้ชมกันนะคะก็กำลังแบบเข้มข้นในทุกๆ EP อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของกีฬาก็พยายามจัดสรรตัวเองให้ได้ทำในสิ่งที่เราชอบและอยากทำกับการเล่นกีฬาด้วยกอล์ฟก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราพยายามจะ balance ทุกอย่างให้ได้ในช่วงเวลาตรงนี้ค่ะ
แสดงว่าในส่วนงานเราไม่ได้แบบอะไรมาแล้วรับหมดก็คือมีการเลือกถูกไหมคะว่าแบบ
เราเลือก
ใช่ค่ะ
อาจจะรับละครแค่เรื่องหนึ่งพิธีกรอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ค่ะก็เนื่องต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ อายุที่เพิ่มขึ้น <laughs> กับงานชิ้นงานใหม่ๆที่ค่อนข้างต้องบอกว่าหลากหลายแล้วก็ท้าทายมากเลยค่ะทั้งเรื่องของงานอย่างที่บอกว่าเรื่องของละครมันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่ง step ของช่วงอายุช่วงวัยอะไรเงี้ยค่ะบทบาทที่เราได้รับมันก็ค่อนข้างท้าทายมากเพราะว่าต้องเล่นตั้งแต่เด็กไปจนโตอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็เขาเรียกไงมันความยากของตัวละครมันก็ทำให้เราเองก็ต้องทำการบ้านและให้เวลากับมันอย่างเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยค่ะรวมถึงเรื่องของพิธีกรเองก็เป็นงานใหม่ที่แพนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ในปีนี้เรามีโอกาสได้ทำอะไรเงี้ยค่ะทั้งอย่างในรายการชิงช้าสวรรค์แล้วก็มีที่เป็นอีเวนต์ในแต่ตามแต่โอกาสอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็เรื่องของกีฬาด้วยที่กลับมาเล่นกอล์ฟกันทั้งบ้านอย่างจริงจังแล้วแพนก็รู้สึกว่ากอล์ฟเอง มันให้อะไรกับเรามากไม่ใช่แค่การเล่นกีฬาแต่มันเหมือนเป็นการหนึ่งในการดำเนินชีวิตและให้เราเข้าใจ ตัวเองอีกหลากหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะอาจจะอยู่ในช่วงวัยหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าหลายๆอย่างมันทำให้เราได้เรียนรู้เกิดการเรียนรู้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่ทุกวัน7วันตอนนี้สนุกสนานกับการทำงานแล้วก็จัดสรรเวลาของตัวเองมากค่ะ
ถึงขั้นอยากจะเป็นเหมือนลงแข่งหรืออะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะหลายๆคนเริ่มหันมาเล่นแล้วจริงจังกับมันจนเป็นอาชีพ
จริง เนื่องจากว่าพอเราเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กเราก็รู้สึกว่าการเล่นกีฬาของเราคือการเล่นอย่างการเป็นนักกีฬา
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะทำอยากตีได้เราก็ต้องไปฝึกซ้อมต้องมีคุณครูมาสอนมีโปรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงคุณพ่อก็สอนอยู่แล้วตั้งแต่เด็กกันมาก็จะขยับมาเรื่อยๆตามช่วงเวลาอะไรเงี้ยค่ะน้องๆที่บ้านก็เล่นกันหมดก็เลยรู้สึกว่าอยากตีได้ก็ต้องไปเรียนพอเรียนเสร็จมันก็จะต้องมีการแบบฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมออะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เหมือนกับการทำงานของเราแหละแพนว่าถ้าเราอยากทำอะไรได้ดีเราก็ต้องมีเวลากับเขาฝึกซ้อมและทำอย่างสม่ำเสมออะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็พยายามจะ balance ทุกอย่างให้มันแบบลงตัวค่ะ
อย่างล่าสุดแผ่นดินไหวหลายคนแบบ
ค่ะ
คนที่บ้านมีน้องหมาด้วยยังไงบ้างพี่แพน
ใช่ เนื่องจากตัวเองอะทำงานอยู่แต่โชคดีที่แบบอยู่ในสตูที่ไม่ได้แบบสูงมากอะไรเงี้ยค่ะยังออกมาทั้งเสื้อยังไม่ได้ติดกระดุม
ค่ะ
<laughs> และรองเท้าไม่ได้ใส่
<laughs> เออ
วิ่งออกมาแล้วก็บอกเออเกิดอะไรแบบว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทุกคนก็ออกมากันเนื่องจากมันเป็นเรื่องใหม่มากในสำหรับเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเกิดการเรียนรู้ในเรื่องใหม่อีกเช่นกันกับการเตรียมตัวเองให้พร้อมตอนนี้บอกทุกคนว่าเราต้องใส่ผ้าใบตลอด
ค่ะ อืม
<laughs> เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราต้อง
ของวิ่ง
pack light คือเตรียมของอะไรแพนเป็นคนของเยอะมากไงเราก็เลยบอก นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างคือแพ็คเฉพาะของที่
จำเป็น
จำเป็นแม้กระทั่งจะเวลาไปทำงานไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามบอกตัวเองแต่ว่า ก็ต้องพยายามรับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อเราจะได้เตรียมตัวเองไว้เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่บ้านคุณแม่ตกใจไหมแพน
คุณแม่ก็ตกใจค่ะแต่เราก็พยายาม recheck กันอะไรเงี้ยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคุณพ่อก็โทรหาลูกๆทุกคนหมดเลยว่าใครอยู่ไหนทำอะไรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะการเดินทางแล้วน้องหมาลูกอยู่ที่โรงพยาบาล
เนาะ
ก็เลยบอกว่าอุ๊ยตายแล้วแล้วโรงพยาบาลจะเป็นยังไงบ้างก็รีบโทรไปอะไรเงี้ยค่ะก็น่ารักมากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อตรงพระราม9ก็บอกว่ากำลังแบบขนย้ายน้อง
มันย้ายน้อง
ลูกเพราะว่าต้องจากข้างบนอยู่ ICU ลงมาข้างล่างก็เลยบอกไม่ได้แล้วต้องรีบเข้าไปดูลูกเพราะไม่รู้ว่า
น้องจะตกใจแค่ไหนเนาะ
เป็นยังไงเออใช่แล้วลูกก็จะอะไรยังไงบ้างพี่ๆก็คงแบบโอ้โฮเต็มมือกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปถึงก็ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
ในส่วนของทรัพย์สินของเรามีเสียหายอะไรบ้างไหมคะในผลกระทบครั้งนี้
ไม่มีค่ะไม่มีโชคดีที่ไม่ได้โดยส่วนตัวไม่ได้ยังไม่ได้มีอะไรค่ะ
ขอย้อนกลับที่น้องหมานิดนึง
จ้ะ
แล้วพอไปเจอน้องเป็นไงน้องมีอาการหวาดกลัวไหมว่าน้องหมาบาง
ลูกน่าจะสนุกเพราะว่าได้ขึ้นลง <laughs> เนื่องจากป่วยอยู่แล้วก็พอได้ขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนได้เดินเล่นแต่ว่า
อืม
แต่พี่ๆพยาบาลคุณหมออะไรเงี้ยค่ะก็ชุลมุนกันน่าดู
อืม
เราก็เลยบอกว่าแต่ต้องรีบเข้าไปไม่รู้ลูกจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างน้อย ไปดูลูกเราก่อนก็ยังดีอะไรเงี้ยลูกยังแบบอยู่ ICU แต่ยังเดินเหินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังโอเคแต่พอไปถึงทุกอย่างก็ค่อนข้างอยู่ในความสงบแล้วจริงๆค่อนข้างรวดเร็วมากอะไรเงี้ยค่ะ
คือเป็นเราที่กลัวไปเองน้องน้องยังเหมือนแบบน้องยังไม่รู้อะไร
น้องสนุก
ไม่รู้เรื่องลูกก็ยังนอนชิลอ้าวแม่มานี่อะไรเงี้ยแต่โอ้โฮนี่ใจเต้นตุบๆบอกว่าไม่รู้แหละยังไงก็ต้องไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วมีเดินทางต่อก็เลยบอกว่าไม่รู้ต้องไปหาลูกก่อนแล้วค่อยไปขึ้นเครื่องก็โชค
เลย
อืม
ดีที่เราก็หลีกเลี่ยงการจราจรหาเส้นทางกันเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
พี่แบร์ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
จ้ะ
เรามีแผนแบบอยากเก็บไข่อะไรอย่างนี้ไหมพี่แบร์
เรามี plan ค่ะแหม
เบบี
<laughs> ไม่ใช่ถามเผื่อ
เรามี plan ค่ะได้จริงๆได้คุยกับคุณหมอในเบื้องต้นไว้แล้วค่ะแต่เนื่องจากว่าได้เรียนคุณหมอไปว่าช่วงนี้พอดีมีทั้งเดินทางด้วยแล้วก็ทำถ่ายงานที่เป็นแบบมี
ค่ะ อ่า
plan อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะยังไม่ได้เตรียมตัวเองพร้อมในช่วงนี้ก็เลยเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะไปหาคุณหมอแน่นอนค่ะ
อืมอ๋อมีพูดคุยปะปาย
ไปแล้วไปมาตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วค่ะได้ไปเจอคุณหมอได้รับคำแนะนำต่างๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ได้บอกคุณหมอไปว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมีทั้งเดินทางไปงานต่างประเทศแล้วก็กลับมาแล้วก็มีถ่ายละครถ่ายงานอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้มีช่วงที่จะเตรียมตัวเองตรงนั้นค่ะ
อ่า อืม
แล้วเรื่องตรวจสุขภาพอะไรอย่างงี้อย่างแพนทำอะไรไว้
ค่ะ ณวันนั้นที่ไปก็ได้ตรวจทุกอย่างในเบื้องต้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งโดยรวมทุกอย่างก็โอเคหมดค่ะก็ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าเอาตัวเองกลับไปหาคุณหมออีกทีนึงค่ะ <laughs> นี่เหมือนเป็นการ
อ่ะ
เตรียมพร้อมหมดทุกอย่างเรียบร้อย
เดี๋ยวท้อง
ค่ะ
เอาแสดงว่าอย่างนี้ก็พี่แพนก็มีแผนที่จะแบบอาจจะทำรับงานให้เบาลงอาจจะไม่ได้ผาดโผนเพื่อจะ พร้อมมีน้องหรือเปล่า
เตรียมพร้อม
มีไหมคะมีวางไหมว่าอีกกี่ปีดีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆยังไม่ได้วางเป็นที่แน่ชัดขนาดนั้นค่ะแต่ก็อาจจะแค่ว่าเริ่มจากการไปได้ไปฝากก่อนให้เรียบร้อยก่อนเป็นอีกหนึ่ง
อ่า
step ไปค่ะ
ก็คืออาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ฝากไว้ก่อน
เดี๋ยว คุณหมอขอถ่ายละครก่อนแป๊บนึงนะคะ
<laughs> เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นห่วงเราจะโฟกัสตัวเองลำบากเนาะ
<laughs> ตายแล้ว อาจจะนิดนึงอาจจะนิดนึงค่ะ
ก็คือเรื่องนี้จบหรือมีอีกเรื่องมีอีกไหมพี่แพน
มีรอยไหม
<laughs> เดี๋ยวเราบอกกันได้ไหม
มีอีกไหม
<laughs> ตายแล้ว
เพราะหลายๆคนแบบลุ้น
จะรีบไปค่ะ
ลุ้นอยากแบบอยากเห็นพี่แพนมีเบบี
ค่ะ เราก็ตอนนี้กิจกรรมเยอะมากเลยทั้งแบบเนี่ยตีกอล์ฟเดินทางอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเป็นปีที่มีอะไรใหม่ๆที่ทั้งตื่นเต้นท้าทายแล้วก็ให้เราได้เหมือนเป็นอีกหนึ่งขั้นของชีวิตอะค่ะของการทำงานด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
สนุกเนาะ
สนุกพยายามที่จะแข็งแรงเพื่อมีแรงในการทั้งทำงานด้วยแล้วก็ให้เวลากับตัวเองอย่างเช่นการเล่นกอล์ฟด้วยก็เป็นอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากทำให้ดีอยากทำให้ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะพยายามบริหารเวลาอื่นๆต่อมาค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ